ตะแล้วดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีตรงนี้นะ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง สามครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงเจียวตัวนี้นะครับผมที่ไพ่ที่หนึ่งเป็นไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับ มันก็มีอะไรที่ไปสู่หลกว่ามากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณ เป็นคนดีอยู่ศีลห้าครับ แล้วก็ทำจิตใจให้ flow ครับ แล้วก็ บริหารเสน่ห์ให้ดีครับ รับรอง work มากนะครับ work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับ อ่า มาที่ ดวงชะตาประจำนี้นะครับ ของคนที่ไพ่สามนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับ มันอาจจะ drop นิดนึงนะครับ ในดวงนะครับ แต่ถ้าอยากให้ ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่ใจร้อน และไม่อารมณ์แรง แล้วก็ move on เรื่องความรักให้เป็นนะครับ และอย่าเหวี่ยงแรงแล้วจะดีเองนะ โอเค มาที่ ดวงชะตานี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับ เป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมใช่ไหมครับ ก็มีอะไรที่เป็นที่สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณไม่อารมณ์แรงครับ แล้วก็เป็นคนศีลห้าครับ แล้วทำจิตให้ flow ครับ รับรองมีโอกาส work มากพอตัวอย่างน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตีไพ่ระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจะขออนุญาต ตีชุดให้ชุดที่หนึ่งนะครับ เด่นสุดเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ กดเพลงขวาให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามแชร์จัดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอดูมิชนี่ สวัสดีครับ